สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตรงประเด็น สำหรับวันนี้ผมจำนงค์ไชยมงคลเข้ามาพบปะพูดคุยกัน นานๆทีจะได้มีโอกาสเข้ามาสู่บรรยากาศเป็นรายการสด พูดคุยกันสักครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ตัวเองก็มีภารกิจอยู่ นะในส่วนของกระทรวงกลาโหม นะก็พยายามจะทำงานที่กระทรวงกลาโหมให้เต็มที่ นะครับ สมที่ทางท่านสุทินคลังแสงได้มอบหมายให้ไปเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี แล้วก็โดยคำสั่งของนายกรัฐมนตรี นะครับ ก็จะทำหน้าที่นั้นอย่างสุดความสามารถ ก็เลยถือโอกาสแม่นะไม่ค่อยมาสู่บรรยากาศไร้สดสักนิดนะไม่ค่อยมีเวลา <laughs> วันนี้ก็เลยถือโอกาสแบบสบายๆทักทายท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการกัน นะครับ ผมก็เลยตั้งหัวข้อนะในเรื่องของ การอภิปราย นะในสภาผู้แทนราษฎรหรือการออกมาพูดผ่านสื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในลักษณะที่เราพยายามจะใช้วาทกรรม นะคือผมเองเนี่ยนะครับแม้จะรับหน้าที่อยู่ตรงนั้นก็แล้วแต่แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับก็พยายามติดตาม ข่าวสารการเมือง นะโดยเฉพาะยิ่งในการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยพยายามติดตามอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด อย่างวันนี้ก็มีการประชุม ร่วมสองสภาหรือประชุมรัฐสภา ถูกไหมฮะวันนี้ก็มีการประชุมกันก็ได้ข่าวว่า ช่วงแรกๆฝ่ายค้านก็มีการนับองค์ประชุม นะ นับองค์ประชุมถ้าเป็นภาษาการเมืองบางคนเขาก็เรียกว่าตีรวนมั่งนะบางคนเขาก็เรียกว่า แล้วแต่ละแล้วแต่จะพูดนะไม่อยากจะใช้คำนี้ นะอย่างวันนี้มีการนับองค์ประชุมแต่นับไปนับมา ก็ปรากฏว่าองค์ประชุมมันครบ นะ เนื่องจากว่าจะเป็นการนับโดยการขานชื่ออย่างเงี้ย นะการนับโดยการขานชื่อท่านผู้ชมมัน เขาเรียกอะไร คือมันต้องใช้เวลา นะมันต้องใช้เวลาพอใช้เวลาปั๊บเนี่ยแทนที่จะเอาเวลานั้นไปเป็นประโยชน์เป็นอย่างอื่น นะก็เสียเวลาอยู่กับการขานชื่อเนี่ยนะ สุดท้ายแล้วก็ครบ อย่างเงี้ยภาษาการเมืองเราก็ไม่อยากจะพูดกันจริงอยู่นะครับเป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้าน ในการที่จะขอนับองค์ประชุมหรือแม้กระทั่งสสซีกรัฐบาลจะขอนับองค์ประชุมก็แล้วแต่มันเป็นสิทธิ์ แต่บางครั้งเราก็ต้องมาดูเช่นเดียวกันว่า สิทธิ์ที่เราได้ใช้ออกไปนั้นเนี่ยครับมันได้ประโยชน์จริงหรือไม่เพียงใดอันนี้สำคัญนะ ผมอยากให้การเมืองในรุ่นใหม่ๆหรือเห็นกันใหม่ๆในยุคปัจจุบันนะครับหลังจากที่เราผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความเดือดร้อน นะมาจากการปฏิวัติรัฐประหารมากพอสมควร แล้วเราก็พยายามจะบอกว่าวันนี้เราจะทำการเมืองในรูปแบบใหม่ แต่ว่าถ้าเราไปใช้การเมืองแบบน้ำเน่าเหมือนสมัยเดิมเนี่ยนะ นะสุดท้ายผมว่ามันก็จะไม่ได้อะไร อันนี้ต้องคุยกันแบบตรงไปตรงมาตามภาษาของผมนะครับ นะฮะอ่าผมเป็นคนตรงไปตรงมาอะไรเห็นดีเห็นงามด้วยผมก็จะบอกว่าเห็นดีเห็นงาม สายโทรศัพท์เข้ามามันก็จะตัดเสียงออกไป นะจะตัดเสียงออกไปอ่ะนะครับนี่ก็เลยถือโอกาสพูดคุยกัน นะครับว่าถ้าเราเล่นการเมือง แบบเขาเรียกว่าใช้วาทกรรม ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับชาติบ้านเมืองนั้นจะไม่ได้อะไร นะจะไม่ได้อะไร นะก็จะกลายเป็นเรื่องวาทกรรม ประโยชน์ที่ประชาชนควรจะได้รับพี่น้องประชาชนควรจะได้รับการตอบสนองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็จะสูญเสียไป นะอย่างการนับองค์ประชุมเช่นเดียวกันนะการนับองค์ประชุมเนี่ยเออถ้ามันมีความจำเป็นวาระบางเรื่องที่เห็นละเอาละครับอ่าคือพูดง่ายๆไม่เห็นด้วยกฎหมายหรือต้องใช้รูปแบบวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง นะฮะแต่ถ้าสมมติว่า แหมไม่อยากใช้คำว่าภาษาตีรวนน่ะไม่เกิดประโยชน์อะไร อย่างเมื่อวานผมเห็นการประชุมของ สภาผู้แทนราษฎรก็เหมือนกัน นะมีการตั้งกระทู้ถามมั้งยติมั้งรู้สึกจะมีการเสนอยติถามเกี่ยวกับท่านทักษิณชินวัตร นะโดยไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นะโดยมี คุณวหมัดวันมหมัดนวทาเป็นประธาน นะก็มีการถามประเด็นเรื่องคุณทักษิณชินวัตรนะครับนะผมว่า <laughs> มันจะอะไรกันนักกันหนากับท่านทักษิณชินวัตรนะ นะความจริงแล้วเนี่ยนะ มันมีเรื่องในบ้านในเมืองเยอะแยะมากมายที่ฝ่ายค้านสามารถที่จะ เสนอต่อสภาตั้งกระทู้ถามยื่นยติถาม นะในประเด็นที่ เรื่องบ้านเรื่องเมืองที่เป็นประโยชน์เยอะๆมากกว่านี้ความจริงมีอีกหลายเรื่องนะปัจจุบันเนี่ยนะครับที่ฝ่ายค้านควรจะทำที่ในการตรวจสอบอย่างจริงจัง นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องขององค์กรอิสระ นะอันนี้ผมก็ อ่า เป็นเรื่องที่ควร ร่วมกันแก้ปัญหาเป็นอย่างยิ่งอันนี้เรื่องใหญ่ๆการแก้รัฐธรรมนูญ วันก่อนก็เห็นอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิล นะฮะฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทย ประธานคณะกรรมาธิการปปชนะก็มีการแถลงบอกว่าเนี่ยเราจะแก้รัฐธรรมนูญกันเอาอย่างนี้ด้วยครับเอาหมัดหนักๆเด็ดๆนะล้าง กระบวนการ นะหรือว่ารูปแบบใดๆที่เราเห็นว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตยล้างออกทิ้งไปให้หมดช่วยกันอย่างเงี้ยบ้านเมืองจะได้ประโยชน์ นะแก้รัฐธรรมนูญจะร่างใหม่หรือจะยังไงเอามาถกมาเถียงกัน อ่ะอันเนี้ยได้ประโยชน์แน่นอนเพราะว่าต้องยอมรับนะครับรัฐธรรมนูญปีหกสิบนั้นเป็นรัฐธรรมนูญที่มีปัญหามากที่สุดเป็นฉบับที่มีปัญหามากที่สุด นะแล้วมันก่อให้เกิดความล้าหลังหลายๆเรื่องในปัจจุบัน เป็นอุปสรรคปัญหาในการบริหารราชการแผ่นดินในปัจจุบันอันนี้คือผลพวงของรัฐธรรมนูญปีหกสิบ เรามาช่วยกันแบบนี้เลยผมจะช่วยเชียร์ด้วย ถูกไหมฮะ อ่าผมจะช่วยเชียร์ด้วย แล้วก็อย่างองค์กรอิสระเนี่ย นะที่ไปที่มาขององค์กรอิสระที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยยุคปฏิวัติรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นปปชกกต ศาลรัฐธรรมนูญ แล้วมาช่วยดูกันตรงนี้ อ่ามันจะได้ประโยชน์มากขึ้นอย่างปปชเห็นไหมล่าสุดเมื่อเช้าอ่านข่าว นะเจ้าที่ปปช ที่ไปโยงใยกับเงินเงินสวยอ่ะ นะสวยพนันออนไลน์อ่ะ มีการชี้มีการโยง นะตำรวจก็โดนกันเป็นพวง นะโดนกันเป็นพวง คราวนี้ไปโยงถึงเจ้าหน้าที่ปปชนะครับที่มีส่วนในการช่วยเหลืออย่างเงี้ย เอออย่างนี้ดีน่าสนใจ นะผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ของชาติบ้านเมืองที่เราจะต้องช่วยกันไม่ว่าเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล หรือถ้ารัฐบาลนิ่งเฉยเอาฝ่ายค้านช่วยกันจี้ นะครับตั้งกระทู้ถาม นะกระทู้สดกระทู้แห้งก็ว่ากันไปก็ถามอย่างเงี้ยประชาชนจะได้ประโยชน์ ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับหลายสิ่งหลายอย่างก็ยังมีคน ติติง นะมีคนติติง ถึงความไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร หรือว่าความที่มองว่าศาลรัฐธรรมนูญนี้ยังมีความไม่เป็นกลางไม่เป็นธรรมก็แล้วแต่มุมมองของคนที่จะมอง แต่สิ่งสำคัญคือมาช่วยกันแก้เออถ้าฝ่ายค้านทำหน้าที่แบบนี้นะ ผมจะ ชื่นชมนะครับ แต่ถ้าว่าฝ่ายค้านไป มุ่งเหมือนการเมืองเก่าๆอ่ะเหมือนพรรคการเมืองพรรคหนึ่งอ่ะ ในอดีตอ่ะ นะท่านผู้ชมก็ได้จะพอเดาๆก็ได้ละมั้ง พรรคการเมืองในอดีต ที่มีชื่อเสียง แล้วก็ เน้นบอกว่าโอ้ยพรรคเนี่ยแหละคือประชาธิปไตยมีรากเหง้ามีหลักฐานที่นั่นแน่นหนาแต่สุดท้ายเป็นไงพอจุดยืนเปลี่ยนวันนี้พรรคการเมืองพรรคนั้นเหลือสสแค่ยี่สิบกว่าคน เห็นไหมฮะ เออเหลือสสแค่ยี่สิบกว่าคน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยยังจะมีเหลืออีกหรือเปล่า เห็นไหมเราจะเห็นบทเรียนของการเมืองที่ ที่ใช้แต่วาทกรรม นะแล้วสุดท้ายมันก็จะจบด้วยวาทกรรมวาทกรรมมันก็คือลมมันไม่ใช่เนื้องาน มันไม่ใช่เนื้องาน อย่างกรณีท่านทักษิณชินวัตรเช่นเดียวกันผมผมมองว่า เรามัน มันกระบวนการทางกฎหมายเขาก็มาโดยกระบวนการทางกฎหมายทุกอย่าง นะครับ นะไม่ว่าการตั้งแต่พระราชทานอภัยโทษ ตั้งแต่การพักโทษมันเป็นกระบวนการที่กฎหมายบัญญัติและเป็นกฎหมายที่มันเกิดขึ้นในยุครัฐบาลก่อนคือยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี นะเออระเบียบราชธรรมราชทัณฑ์ตอนนี้แหละมันเกิดขึ้นสมัยในยุครัฐบาลก่อนไม่ใช่เกิดขึ้นในยุครัฐบาลเอ้นี่ไม่ได้แปลพูดแบบเข้าข้างนะแต่ผมอยากให้เดินหน้า นะในมุมมองที่ มองประเทศเป็นหลัก ไม่เน้นที่วาทกรรม นะไม่เน้นที่วาทกรรม นะแล้วมันจะได้ประโยชน์มากครับ นะท่านทักษิณไป ไปเยี่ยมพรรคเพื่อไทย มันก็แน่นอนเขาก็ต้องไปเยี่ยมมันเป็นเรื่องธรรมดา คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทย นะสสที่อยู่เพื่อไทยปัจจุบันก็มาจากไทยรักไทยในอดีตจำนวนมากมาย ไทยรักไทยถูกยุบก็มาเป็นพลังประชาชน พลังประชาชนถูกยุบก็มาเป็นเพื่อไทยก็เป็นรากเหง้าของ พรรคไทยรักไทย แล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นลูกสาวท่านทักษิณชินวัตรแล้วก็ไปเยี่ยมพรรค มันไม่ควรจะเป็นเรื่องอะไรเลย มันไม่ควรจะเป็นเรื่องอะไรเลย เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาธรรมดา แล้วการให้คำปรึกษาการแรงต่างผมว่าเป็นคำปรึกษาที่มีประโยชน์นะครับไม่ว่าใครทั้งนั้นควรเอามาใช้ครับ ถ้าการให้คำปรึกษาที่เป็นประโยชน์นะไม่ใช่แค่ไม่ใช่แกลน ไม่ใช่กระดุงกระดิ่ง หาเรื่องก็ใส่กันหาเหตุก็ใส่กัน นะ มันก็จะไม่ได้มีประโยชน์อะไรสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาเขามีไว้เพื่อให้แสดงความคิดเห็นโดยสุจริต อันนี้คือหลักของมันนะครับ ในสภานี่ เขาต้องการให้บรรดาสสหรือสวก็แล้วแต่ ไปแสดงความคิดเห็นด้วยความสุจริตใจ ไม่ได้ให้ใช้เป็นเวทีในการที่จะไปแสดงความเห็นแบบไม่สุจริต แต่เอาละในการอภิปรายบางทีก็แฝงความไม่สุจริตอยู่นั่นแหละก็ไม่ว่ากันแต่เราต้องเข้าใจหลักว่าถ้าเราจะมองการเมืองหรือทำการเมืองในรุ่นใหม่นะ ผมอยากให้ใช้สภาแบบสุจริตใจ ส่วนจะผิดจะถูกค่อยว่ากัน นะ อย่างกรณีเมื่อวานประธานสภาคุมเกมรู้สึกจะเป็นคุณรังสิมันต์โรมมั้งขึ้นอภิปรายโอ้นะครับโต้เลยจนกระทั่งสุดท้ายประธานบอกว่าพูดมามากพอแล้ว การตั้งกระทู้ถามไม่ใช่การอภิปราย นะก็ตั้งคำถามไปอภิปรายประกอบนิดๆหน่อยๆนะประกอบนิดๆหน่อยๆพอให้เข้าใจประเด็นที่จะถาม นะครับหรือปัญหาที่จะถามเพื่ออะไรเพื่อถามรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ให้เขาสามารถตอบได้ตรงประเด็นอันนี้คือการตั้งกระทู้และถามกระทู้ แต่ไม่ใช่อภิปรายแบบอภิปรายไม่ไว้วางใจอันนั้นไม่ใช่ และสุดท้ายประธานสภาเมื่อวานผมเห็นแล้วโอ้ผมก็มีความรู้สึกถ้าผมเป็นประธานเนี่ยผมว่าผมจะใจร้อนมากกว่าท่านวันมหมัดนอมัทายนั่น <laughs> คือผมมองว่ามันไม่ใช่ ผมมองว่ามันอันนี้จริงๆนะที่พูดจากใจโดยแท้นะครับ นะโดยใจโดยแท้เลยผมอยากให้ปรับมุม การใช้เวทีสภา ให้เป็นเวทีแห่งเหตุและผล เป็นเวทีที่เราข้อเท็จจริงข้อกฎหมายมาคุยกัน แล้วก็จบกันด้วยเหตุและด้วยผลไม่ใช้เทคนิคไม่ใช้วิธีการการเมืองรุ่นใหม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ในอดีตแล้วก็แล้วไป แต่การเมืองรุ่นใหม่อยากให้เป็นแบบนี้จริงๆ เอาเหตุเอาผลมาว่าเลยข้อเท็จจริงตรงไหนไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรไม่ดีว่ามานะ หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีคำชี้แจงมีคำอธิบาย นะอธิบายได้อธิบายไม่ได้ประชาชนก็ฟังอยู่เขาจะรู้ ว่าคนนี้อธิบายได้หรืออธิบายไม่ได้ตอบนอกลู่นอกทางนอกเหลานอกคำถามหรือถามไม่ตรงคำตอบประชาชนจะเป็นคนรู้และตัดสินใจ แต่ผู้ชี้นำผู้นำในการคำถามจะต้อง ถามด้วยความสุจริตใจซะก่อนอย่าประเภทหาเรื่องหรือหาเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง แล้วประชาชนก็จะไม่ได้ประโยชน์ชาติบ้านเมืองก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอดนะครับจริงๆก็อยากจะเข้ามาพูดคุยทักทายกันท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ได้กรุณาแชร์กันไป นะฮะนานๆทีก็มีโอกาสออกสดเดียวๆในช่วงของตรงประเด็น แต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อยากจะมาพบปะทักทายเฉยๆ <laughs> นะครับอยากเอาสาระที่เรามีความเห็นหรือความรู้สึก ที่เรา เป็นคนนอกสภา นะครับมาอยู่ในสายฝ่ายบริหารแต่เป็นคนนอกสภาคือไม่ได้อยู่คนในสภา นะในสมัยนี้ผมก็ไม่ได้เป็นกรรมาธิการคณะไหนแต่เพียงแต่เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการกรรมาธิการอยู่สองคณะ นะอ่าเป็นคณะอนุหนึ่งคณะคณะกรรมาธิการวิสามัญหนึ่งคณะเท่านั้นเอง นะครับไม่เหมือนชุดที่แล้วก็อยู่หลายคณะ ก็ไปอยู่ในซีกของฝ่ายบริหาร นะก็เลยมองเข้าไปในสภามองเข้าไปในตัวสส ที่ใช้เวทีสภาผู้แทนราษฎรหรือเวทีรัฐสภานะครับที่เราบอกว่าเราเป็นผู้แทนราษฎร นะเราจะทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อประชาชนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นความตั้งใจก็อยากให้ใช้ความตั้งใจนั้นเนี่ยนะ นะให้เป็นประโยชน์จริงๆอย่าเพียงแค่ กระดีกระดากระเดียวกระดาวมันเวทีเท่านั้นไม่ใช่เวทีตลก ที่เป็นเวทีที่ มันจะต้อง ทำงานด้วยเหตุด้วยผลชี้แจงด้วยเหตุด้วยผลอภิปรายด้วยเหตุและด้วยผล ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าไม่ใช่อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าใช่ก็ต้องหา พยานหลักฐานหาข้อเท็จจริงมาเพื่อหักล้างความใช่และความไม่ใช่ อย่างเงี้ยถ้าได้แบบนี้นะโอ้ผมจะชื่นชมสภาเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับไม่ใช่อะไรสุ่มสี่สุ่มห้าก็นับองค์ประชุมมั่ง ตั้งกระทู้ถามแว้งกันมั่ง นะอันนี้ผมว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไร อย่างกรณีปัจจุบันเนี่ย นะฮะกกตอย่างไงไหม กกตนี่ท่านก็ต้องจับตาฝ่ายค้านนี่ เพราะอะไร หลังวันที่สิบพฤษภา นะครับก็จะต้องมีการประกาศรับสมัครสว เพราะสวชุดปัจจุบันเนี่ยจะหมด นะครับจะหมดอายุ คือวันที่สิบพฤษภานี้ นะหลังอยู่ครบมาห้าปี นะครับหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการในการคัดสรร นะในระบบเลือกไขว้ ของสว หลายคนก็เริ่มเปิดตัวมาแล้ว เมื่อเช้าอ่านข่าวบอกอาจารย์มนัสจะตั้งกลุ่มเพื่อที่จะลงสมัครสวเอาก็ว่ากันไปครับแพ้ชนะก็ว่ากันไป อ่าอย่างเงี้ยฝ่ายค้านต้องหันมาดูว่าเอาสวเป็นยังไง นะครับสวเป็นยังไง เออ นะ การที่จะเลือกสวในคราวต่อไปมันมีข้อด้อยข้อดี หรือข้อเสียตรงไหน จะมีวิธีการยังไงที่เราจะได้สวมาให้มีคุณภาพเออ จะได้สวแบบไหนที่มันไม่ซ้ำแล้วซ้ำเก่า อ่า ก็ช่วยกันระบบเลือกไขว้ก็เป็นระบบที่มีปัญหาแต่ว่ามันก็ต้องเลือกไขว้เพราะอะไรเพราะรัฐธรรมนูญปีหกสิบก็เขียนไว้อย่างนี้ รัฐธรรมนูญหกสิบมีสวสองร้อยห้าสิบคนอยู่ในปัจจุบัน นะแต่ความจริงตามรัฐธรรมนูญโดยแท้เนี่ยครับถ้าไม่มีบทเฉพาะกาลสวก็มีอยู่แค่สองร้อยคนอย่างคราวหน้าที่จะเกิดขึ้นคือมีสองร้อยคนไม่ใช่สองร้อยห้าสิบอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย การเลือกไขว้มีจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหนกกตมีจุดล่อแหลมหรือกกตมีความเป็นธรรมไม่เป็นธรรมตรงไหนหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาอภิปราย จะได้ประโยชน์ นะครับอย่างนี้ประชาชนได้ประโยชน์แน่นอนหรือ นะฮะหยิบยกเอาดูดิกระทรวงไหน อ่ามีการทุจริตคอร์รัปชันบ้างไหมการดำเนินงานของแต่ละกระทรวงเนี่ยมันได้ฤทธิ์ได้ผลได้ได้อะไรยังไงบ้างไหมเออมาช่วยกันตรวจสอบดูแลอย่างนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์ นะครับรัฐบาลก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ อย่างนายกรัฐมนตรีเนี่ยโอ้โหนะครับขออภัยนะครับเป็นคนที่เขาเรียกโคตระขยนขยันเลยอ่ะ ใช่ไหม โคตระขยันเลย เอาคนแซะก็แซะอยู่นั่นแหละ เอออย่าบอกว่าโอ้ไปต่างประเทศบ่อยจังเอา คนเป็นนายกรัฐมนตรีไปต่างประเทศบ่อยมันผิดตรงไหนล่ะครับเขาไม่ได้ไปเที่ยว ใช่ไหม เออเขาไปหาตลาดเขาไปพูดไปคุยจากเดิมที่ประเทศเราเนี่ยมันย่ำแย่ไปที่ไหนชาติต่างชาติเขาไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่นักที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้เมื่อมีโอกาสเป็นประชาธิปไตยนายกรัฐมนตรีก็ไปต่างประเทศไปทำมาค้าขายเห็นไหมนี่ข่าวล่าสุดบอกว่าจีนจะลงทุนใหญ่ในประเทศไทยในรถ อี วี เห็นไหมล่ะ เออมันได้ประโยชน์ไหมล่ะอเมริกาในทุนระดับใหญ่ก็จะเข้าประเทศไทยได้ประโยชน์ไหมล่ะได้ อันนี้คือนายกไปต่างประเทศ บางคนเนี่ยอย่างสวอภิปรายวันก่อนบอกโอ้ย นายกทำตัวเป็นเซลแมนโอ้สมัยคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยก็ประกาศชัดเจนว่าท่านทักษิณชินวัตรจะเป็นเซลแมนเขาจะขอเป็นเซลแมนเลยแต่คำว่าเซลแมนในภาษานายกรัฐมนตรีมันไม่ได้แปลว่าแค่เป็นพนักงานขายแต่หมายถึงว่าเจ้าของทำการตลาดเองเลย นะครับมีผู้ช่วยแต่เจ้าของไปทำการตลาดพูดที่ไหนเขาก็มีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจ ใช่ไหมล่ะ เออมีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจการค้าขายการทำมาค้าขายมันก็ มันก็ดีกว่าเซลล์ธรรมดาไปอ่ะ เจ้าของไปอ่ะ เออผู้บริหารประเทศตัวแทนอันดับหนึ่งของประเทศไปมันก็ได้ประโยชน์อ่ะคนแซะก็แซะไป <laughs> อ่ะนะอันนี้คือมุมมองที่อยากจะหยิบยกมาพูดนะครับวันนี้ในช่วงของตรงประเด็นในในทางช่องตรงไปตรงมาทีวีท่านผู้ชมครับ นะก็เข้ามาทักทายกันโอ้วันนี้หลายท่านนะครับคุณเจียนก็ ทักทายกันเข้ามาคุณนครลำดวน นะครับนะแฟนเก่าทั้งนั้นเลยนี่ อืมนะครับยังอยู่คุณอุไรใช่ไหมอันนี้แฟนเก่าทั้งนั้นเลยทักทายกันเข้ามาขอบคุณนะครับขอบคุณอย่างยิ่งแม้ว่านานๆทีจะมีโอกาสได้ทักทายในช่วงรายการสด นะก็ถือโอกาสอย่างนี้แหละครับว่างๆก็พยายามจะเข้ามาพูดคุยท่านผู้ชมก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกัน นะฮะอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อบ้านต่อเมืองเราก็หยิบยกมาพูดกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมตอนนี้เนี่ยผมก็พยายามจะพูดละครับ นะอะไรที่ ผมเห็นในมุมมองของผมนะ นะครับ นะในมุมมองผมถ้า ผมจะพูดอะไร คิดอะไรได้ผมก็พยายามจะนำเสนอวันก่อนไปกับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมไปดูเรื่องไฟป่า นะไปดูเรื่องไฟป่า ไฟไหม้ป่าไปดูเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เดี๋ยวนี้แรงอยู่นะครับ สองจุดห้า นี่ผมไปเชียงรายตอนนั้น นะครับก็ยังถือว่าสูงขึ้นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยโอ้โหนะครับเห็นหมอกมีทั้งหมอกก็เรียกหมอกไอน้ำกับหมอกควัน นะมองมาข้างล่างแทบไม่เห็นอันนี้ก็น่าเห็นใจ ก็มีการมีการพูดคุยกันมีการเสนอกันหลายเรื่องอย่างการ กำจัด พี เอ็ม สองจุดห้า โดยการไม่ให้เผาไฟป่าอย่างเงี้ยปัญหาก็เกิดหลายอย่างภายในประเทศก็มีการเผา นอกประเทศก็มีการเผา มันก็ของเราเป็นหลุมเป็นแอ่งอยู่ตรงกลางก็ไหลควันก็ไหลเข้ามาประเทศไทย ก็ช่วยแก้กันแก้ปัญหาทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผมก็มีการเสนอวันก่อนประชุม ผู้ช่วยรัฐมนตรี นะครับหลายกระทรวงอยู่ด้วยกันผมก็เสนอบอกว่าเอ๊ะนะครับการกำจัด หมอกควันเนี่ยมันต้องมีหลายรูปแบบนะ ในส่วนต่างประเทศก็ว่ากันไปแต่ส่วนภายในประเทศมีหลายๆส่วนที่ควรจะแก้ไข ก็มีคนเสนออยู่หลายอย่าง ผมบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยน่าสนใจอย่างกรณีแก้ปัญหาเรื่องอ้อยอย่างเงี้ย ทำไมเราทำไมเราไม่ผลักภาระในการตัดอ้อยให้กับโรงงานอุตสาหกรรมไป ใช่ไหมล่ะให้โรงงานอุตสาหกรรมรับผิดชอบในการตัดอ้อยเพราะเขามีความพร้อมในการหาเครื่องจักรเครื่องมือใครจะให้ประชาชนไปหาเครื่องจักรเครื่องมืออ้อยมีแค่ห้าไร่สิบไร่มันจะไปซื้อไหวได้ยังไงจะรวมตัวเป็นสหกรณ์ก็ไม่ใช่ง่าย ใช่ไหมก็ผลักภาระให้กับเจ้าของโรงงานไปในการตัด นะเขาก็จะได้ไม่ต้องเผาเพราะการที่เขาเผาเนื่องจากว่าการเผาคือต้นทุนที่ถูกที่สุด นะต้นทุนที่ถูกที่สุด นะคือการเผา อ่ะทีนี้ถ้าเขาไม่เผาเขาไปตัดต้นทุนมันสูงขายได้ราคาเขาราคาน้อยเขาก็ขาดทุนก็ผลักภาระเหล่านี้ไปเอาก็เป็นข้อเสนอ นะครับหลายคนก็พยายามเสนอหลายๆเรื่องในการแก้ปัญหาเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเอออย่างนี้ดิมันได้ประโยชน์ ถูกไหมฮะอ่าเนี่ยผมไปไฟป่าเมื่อคราวที่แล้วนี่ นะครับถ้ามองถึงเทคโนโลยีหรืออุปกรณ์เนี่ยมันก็ยังไม่พอหรอกครับ นะยิ่งร้อนจัดๆตอนนี้อุณหภูมิโอ้โหนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ถือว่าร้อนมากนะออกไปข้างนอกแทบจะไม่ไหวเลย ใช่ไหมโอกาสเกิดไฟป่าโอกาสเกิดไฟไหม้ก็ยิ่งสูงดับด้วยน้ำอย่างเดียวก็ไม่ไหว ไปศึกษาวันก่อนไปเรื่องไฟป่าเขาชี้แจงบอกว่าเราใช้ เคมีที่เป็นรูปบอลลูนเอาไปดับไฟป่าปรากฏว่าไม่ได้ผลเนี่ยอ่านี่ก็ได้ความรู้มา เพราะอะไรพอโยนบอลลูนไปปุ๊บระเบิดระเบิดตุ้มแทนที่มันจะไปดับไฟมันกลับกระจายไฟ อ่ากระจายไฟให้ เกิดการอะไรไหม้มากขึ้นเห็นไหมอันนี้คือปัญหาเอออย่างนี้ดิครับหยิบยกปัญหาประเด็นแบบนี้มาในสภาผู้แทนราษฎร นะมันก็จะเกิดประโยชน์มากมายอย่าไปใช้แต่วาทกรรมไม่ได้อะไรหรอกครับ นะแต่ผมเห็นหลังๆเนี่ยวาทกรรมมันเยอะเกินไปไงผมจึงออกมาพูดวันนี้นี่ นะมันเป็นวาทกรรมที่เยอะเกินไป นะขอให้มีเรื่องที่จะพูด แต่ไม่ได้มองว่าไอ้ที่จริงแล้วมันควรจะพูดหรือไม่ควรพูด ไอ้ที่จริงอันนี้พูดจากใจแท้ๆนั่นนี่ นะครับอย่าไปใช้วาทกรรมมากครับ เรื่องท่านทักษิณชินวัตรก็เช่นเดียวกันอย่าหยิบมาเป็นประเด็นมาก นะท่านก็ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายตามสิทธิ์ที่ท่านจะมีอยู่การเขาจะรักเขาจะศรัทธา นะมันเป็นเรื่องของประชาชน คนเขารักคุณจะไปห้ามเขาไม่ได้ คนเขาชังก็อาจจะกลับมารักคนที่รักก็อาจจะกลับไปชังได้ แต่คนที่นิยมชมชอบท่านทักษิณชินวัตรคุณก็ไปห้ามเขาไม่ได้ ท่านทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับ ถ้าก็พูดกันแบบตรงไปตรงมาท่านถูกกระทำ สมัยสนธิบุญยกรินยึดอำนาจ มีการตั้งคตสคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินตรวจสอบทักษิณท่านทักษิณชินวัตรแล้วมาดำเนินคดี เอาฝ่ายตรงกันข้ามฝ่ายที่เป็นปฏิปักษ์มาเป็นคณะกรรมการ ถูกไหม แล้วก็ท่านก็ถูกดำเนินคดี แล้วศาลก็ตัดสินถามว่าความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรมมีไหมล่ะ เออแต่เอาละนั่นก็ผ่านไปละมาวันนี้ ความจริงแต่วันนั้นในมุมมองผมเนี่ยถ้าใช้รูปแบบกระบวนการยุติธรรมที่มันตรงไปตรงมาเนี่ยท่านทักษิณไม่ต้องไม่มีความผิดอ่ะผมดูนโยบายแต่นโยบายของท่านที่โดน สองสาม ข้อหาเนี่ย มันไม่มีความผิด แต่ว่าเมื่อศาลตัดสินไปแล้วมันยุติเป็นธรรมหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าไปหยิบยกเรื่องพวกนี้มาไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ในมุมมองผมนะ วันนี้ท่านทักษิณชินวัตรเป็นคนระดับโลก นะไปจะได้เรียกว่าในโลกนี้เหลือไม่กี่ประเทศที่ท่านไม่ได้ไป ก็เอาประโยชน์ เอาความรู้ความสามารถเอาวิสัยทัศน์เหล่านั้นมาช่วยบ้านเมืองได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็ได้แต่สามารถแสดงความคิดเห็นได้ก็อยู่บ้านเดียวกันกับลูกสาวที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ถูกไหมล่ะ คือแต่เราจะไปมองเรื่องยิบย่อยจุ๋มหยิมยุบยิบ มองสาระ ว่าสมมติว่าท่านเสนอหรือว่าท่านให้ความคิดเห็นเรื่องนี้มาให้คำปรึกษาแบบนี้จะเป็นทางการไม่เป็นทางการแล้วแต่ มันดีหรือไม่ดี มันได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่า ไม่ดีเอาละช่วยกันคอมเมนต์ว่าเออมันไม่ใช่หรือมันไม่ดี ถูกไหมท่านอาจจะให้ ข้อเสนอแนะหรือว่าให้ความคิดเห็นหรือให้คำปรึกษากับใครคนใดในพรรคคนใดคนหนึ่งแล้วก็หยิบยกมา แต่เราในมุมฝ่ายค้านเราไม่เห็นด้วยก็ ก็แสดงความไม่เห็นด้วยด้วยเหตุและด้วยผลกัน แต่อะไรที่มันดี ประเภท สร้างวาทกรรมเพื่อทำลายสิ่งที่มันดีๆอันนี้ไม่เกิดประโยชน์ อันนี้พูดกันแบบตรงๆนะผมเป็นคนตรงๆนะไม่เกิดประโยชน์ ดีก็บอกว่าดีไม่ดีต้องไม่ดี เวทีสภาอย่ามาเป็นเวทีล้อเล่น ประชาชนเขาเลือกเขามาอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเขาไม่ได้เลือกให้มาเล่น เขาเลือกให้มาทำงาน ฝ่ายนิติบัญญัติเขาก็เลือกมาเพื่อที่จะหนึ่งตรวจสอบฝ่ายบริหาร สองคือ พิจารณาร่าง พิจารณาแก้ไขกฎหมายอะไรที่มันยังล้าหลังเก่าแก่ไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้อง มันเป็นตัวปัญหาก็ช่วยกันแก้ไขปัญหานี่คือฝ่ายนิติบัญญัติที่มันบัญญัติไว้ชัดเจน เขาไม่ได้เวทีมาล้อเล่นนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลิกการใช้วาทกรรมกันแล้วเอาเนื้อหาสาระ เวลาประเทศไทยเหลือไม่มากหรอกครับ นะ แวบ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 นี่ เดือนมีนาแล้วสุดละเห็นไหมมกรากุมภามีนาผ่านไปสามเดือนเดือนหน้าเมษาหยุดกันบาน อยู่ดีก็พฤษภามิถุนากลางปีแล้ว เออ แป๊บแป๊บกับปลายปีแล้ว จากแป๊บเดียวก็เป็นหนึ่งปีไปแล้วผ่านไป นะใช้เวทีเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์อันนี้ฝากกันจริงๆนะครับนะ อ่ะผิดถูกก็ขออภัย แต่ว่าผมพูดจากใจของผมอยากเห็น เวทีการเมืองที่เป็นเวทีคนแบบไม่ใช่คนรุ่นใหม่แต่เป็นแบบใหม่รูปแบบใหม่ที่เราใช้เหตุใช้ผล นะครับไม่ใช้วาทกรรม อย่างที่ผมเรียนอ่ะนะเราได้เห็นแบบอย่างพรรคการเมืองบางพรรค ที่ใช้ฉายาเป็น วาทกรรมมาโดยตลอดวันนี้ นะฮะก็สสแทบจะเหลือไม่กี่คนแล้วเห็นไหมเห็นยังอ่ะ นะครับคนก็เปลี่ยนได้ นะและเผลอๆดีไม่ดีอาจจะเหลือหรืออาจจะไม่เหลือก็ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปในอนาคตถ้าขืนทำการเมืองแบบวาทกรรม นะเพราะฉะนั้นอย่าใช้วาทกรรม ข้อเท็จจริงรายละเอียดหลายๆเรื่องมีอีกเยอะครับ ที่ควรจะหยิบยกมาพูดกัน อ่ะวันนี้ถือว่ามาบ่นสู่กันฟัง <laughs> มาบ่นสู่กันฟังนะแต่แต่ว่าบ่นก็ยังเป็นสาระอยู่นะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังเป็นแฟนแฟนแฟนคลับเดี๋ยวแน่นตึงตรากันอยู่ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรายการผ่าน Facebook นะผ่าน TikTok ผ่าน YouTube นะที่ติดตามในภายหลัง ก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับนี่คุณและคุณนครลำดวนอ๋อนะครับอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ขออนุญาตใช้เวลากันเพียงแค่นี้ก่อนทักทายปราศัยกันเข้ามาก็มีสาระบ้าง พอสมควร นะครับท่านจะมีแสดงความคิดเห็นอย่างไรก็ยินดีนะครับสามารถคอมเมนต์ที่รายการ ตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวีครับพอดีมีภารกิจนัดหมายไว้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการผมจำนงค์ไชยมงคลครับไปแล้วครับสวัสดีครับ